Belong ni ngaruk.
สวัสดีครับ วันนี้ช่วงเลิกงานจะพามาเที่ยวสวนกศนสุคิรินครับ จะมาเก็บทุเรียนครับ มาเลยครับ มาเลยครับ นี่ดูสวนทุเรียนของเราครับ อยู่ข้างบนนู่นนะครับ ต้นใหญ่มาก วันนี้เรามีผลไม้หลังจากทานอาหารเย็นนะครับ มาดูครับผลผลิตของกศนสุคิรินตามมาตามมาครับ
Hai, aku nak masuk tek.
เดี๋ยวมีคนคอมเมนต์ มันคนละพันกันเว้ย
มาแล้วนี่นะครับ เนื่องจากว่าตอนเที่ยงเมื่อเช้านะครับวันนี้นะมีฝนตกเราก็เลยได้พัดให้ทุเรียนตกนะครับ นี่นะครับ ผลผลิตของเราได้เยอะมากนะครับ เย็นนี้อร่อยนะครับ ใครอยากจะกินก็มาเที่ยวสุคิรินได้ครับ หลังจากที่เราเก็บเสร็จแล้วนะครับ มาดูทุเรียนครับ นี่สดๆนะครับ นี่จากผลผลิตของกศนสุคิรินครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าใครมาปลูกไว้นะครับ แต่ผมมาทำงานที่นี่ ผมได้กินขอบคุณคนที่ปลูกด้วยครับ